สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวนะคะ ก่อนกดพี่วิไล่ดูก่อนลูกเนี่ยค่ะลูกสิวทุกอนูรูขุมขนเลยนะลูกนะ แล้วก็มันเป็นเป็นเล็กและพืชมากนะคะ เวลาเราทำคลิปนะคะ มันอาจจะไม่เห็นหัวสิวเวลามันออก แต่ว่าพี่กุ้งอยากให้เราเห็นว่าเนี่ยคือเวลาเรากดออกมันจะเป็นแบบนี้ลูกเพราะหัวมันเล็กมากๆนะลูกนะ อ่า อันนี้สิวติดสารลูก อ่า ไหวนะลูกนะ อืม เราก็หาช่องทางนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นนะลูกนะ อืม พี่กุ้งขอบคุณ เอฟ ซี ต่างชาตินะคะ ต่างประเทศนะลูกนะ ที่คอยติดตามและคอย support พี่กุ้งนะคะ อืม ขอบคุณที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานกันนะคะ อืม
มันไปอยู่ที่ไม้หมด
ใช่ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เห็นหัวสิว เอาให้เห็นที่ไม้เลยลูก เพราะสิวมันเม็ดเล็กลูก แต่ออกนะลูกนะ ใครที่เป็นอยู่ถ้าแบบนี้ไม่ใช่ผดนะลูกนะ แบบนี้คือสิวอุดตันนะลูก น้องเจ็บร้อนในอาจจะไม่ได้ไปที่มุมปากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะว่าพี่กุ้งกดไม่ละเอียดนะลูกนะ ความละเอียดมันจะได้มากได้น้อยอยู่ที่ผิวกับสิวที่เป็นมานะลูกนะ ไหวไหมลูก คนที่ใช้ครีมนะลูกตามท้องตลาดหมั่นสังเกตอาการผิวตัวเองด้วยนะ ถ้าใช้ไปถ้ามีคันๆหน้าหรือว่ามีผื่นเล็กๆขึ้นนะลูก ให้รีบหยุดทันทีนะ หนูจะได้แก้ได้ทันนะลูก ในช่วงที่หยุดทำยังไงคะพี่กุ้งนะคะ อย่าลืมม้าสาหร่ายพี่กุ้งเอาไปพอกนะลูกนะ มันจะช่วยแก้ได้ทันนะคะ แต่ถ้า แก้ไม่ทันขึ้นหัวแล้วนะคะ ทำไงคะ กดออกค่ะลูก คู่กับการใช้ครีมตามสเต็ปของพี่กุ้งกดสิวนะลูกนะ ถ้าอยากให้เราช่วย ทักมาคุยกันหน้าเพจนะลูกนะ พี่กุ้งคุยเอง เจ็บนิดนึงนะลูก ไหวไหมลูก พอเรากดจำนวนมากเม็ดผิวก็จะร้อนวูบๆนะคะ นิดนึง อ่ะ มาตรงนี้เลยค่ะพี่วิ เดี๋ยวจะไม่ทันตรงนี้ เดี๋ยวน้องจะเจ็บ เอาเม้มปากลูก อ่า เม้มไปก่อนนะลูกนะ อันนี้คือคลิปที่ต่อจาก อี พี สองนะลูกนะ ไหวไหมลูก โอเคค่ะนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวน้องระบมนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ลืมเลยคือทำอะไรคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ แล้วก็มาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิว นะคะ ตัวละลายหัวสิวจะช่วยฆ่าเชื้อสิวลดการอักเสบของผิว มาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ มาร์กล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างที่อยู่ใต้ผิวโดยเฉพาะลูกค้าที่ใช้ครีมมีสารนะลูกพี่กุ้งแนะนำเลย หนูหมั่นพอกมาร์กนะลูกนะ ให้พอกหนาๆเขียวๆปิดผิว แล้วก็พอกเช้าพอกเย็นจะยิ่งดีมากๆนะลูกนะ เพราะอย่างน้อยนะคะ ช่วยลดการเกิดสิวใหม่ แล้วก็สร้างผิวของหนูให้แข็งแรง ส่วนสิวอุดตันอย่าลืมมากดออกนะคะ แล้วก็หายนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ